จะซื้อหยัง
ชื่อนี้ค่ะ
ซื้อนี่
ค่ะ
ระหว่างอ้ายกับเบียร์เหลืองๆนี่จะสิเลือกอิหยัง
โอ้เลือกไอายดีกว่า สมแล้วที่เลือกไอายมากกว่าเลือกเบียร์มา ใจดีให้
เออ เห็นน้องนั่งหลังพอได้งมหัวเมื่อ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
จ้าผู้ป้าบักนัดผมลักเข้ามา
โอ้
บ่ลักเอา บ่อันนี้ลักมา อย่าบอกไผเด้อ
โอ้อย่าบาปอย่าบาป
อย่าบาป <laughs> บ้านเดียวกัน แต่คนละประเทศครับ ข้ามบ้านกับข้ามจังซี่ละ ช่วงนี้กับสะพานบ่มีเพราะว่าน้ำมันเอาไปแล้วล่อช่วงแล้งครับ คันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแม่นแดนไกล คันบ่ไปหาเรียนก็บ่มีแม่นความรู้ ผมอยู่ที่รอยต่อระหว่างอำเภอ ชาติตระการ กับอำเภอนาแห้วผมสิไปหมู่บ้าน อัน หมู่บ้านเดียวที่มี2ประเทศลาวและไทย ผมลัดมา ขึ้นเขาได้บัดนี้ทางก็โอ้ยขึ้นเขามาครับ ถือว่าทางดีอยู่ครับแต่ว่ามันสั้นครับถนนมันสั้น รถเก๋งถามว่ามาได้บอกะยากๆจักหน่อยแต่ว่าคันเป็นรถกระบะก็มาได้ครับบ่ต้องโฟก็มาได้ เบิ่งพี่น้องฟังพี่ครับ ภูเขาครับ ทั้งลูกเลย เฮ็ดการเกษตร บนภูเขาครับปลูกบักนัดปลูกผักปลูกหยังแล้วครับ สวยงามคือกันเด้อครับไทยเฮาก็ได้บืดมองเบิ่งมองเที่ยว โอ้ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ บ่ธรรมดาข้ามฟังมาครับ ทางลงเพิ่นครับ เบิ่งทางลง สวนบักนัดครับ สุกเรียบร้อยกำลังเก็บ น่าจะลงได้เฉพาะรถไถอะไรไปนี่คือ สวนสับปะรดสวนบักนัดครับ พุ่น แมนเบิดเลยครับสวนบักนัดสวนสับปะรดวิวทิวทัศน์ครับ สวยงามเหลือเกินเหมือนกับว่าเขาเจ้า ปล่อยมันแล้วล่ะครับมันจะแบบว่า นี่ก็สุกคือกันนี่สุกคือกันโอ้ยหอมบักนัดเด้ หอมบักนัดสุกเด้ โอ้ยพี่สุกปาดหน่อยหน่อยนะครับแต่ว่าสุก หอมบักนัดสุกเด้ สงสัยเขาบอกมาเก็บเหรอครับบักนัด มันจนแบบว่า สุกจนเน่านะ สุกจนเน่า โอ้เป็นตะแสบเป็นตะหวานนี่แต่มันหน่อยหน่อยแห้ง บักนัดเขาเจ้าสุกหลายอยู่เด้อครับ ขอซะบ่อยู่ใส่เจ้าของ ขอบักนัดเด้อจักสองหน่วย ขอหล่นละไป สุกบ่ละเด้บ่มาเก็บกันเน่าโอ้ยบ่ดอกเดี๋ยวหาเขามาเก็บแต่ว่าก็จะก็ปล่อยจนเน่าแล้วนี่ปล่อยจนเน่าซะนั่น เดี๋ยวสิเก็บเส้นทางบรรยากาศนะครับนี่คือเป็นทางลงอะเด้ตอนขึ้นมันขึ้นเขายางคักเลย เส้นทางครับ ไปได้มาได้สบายนะครับไม่มีปัญหา ทางลงได้ป่ะนี่ลงเขาอย่างเดียว บรรยากาศเส้นทางครับอำเภอนครไทย ไปอำเภอนาแห้วเมืองเลยครับขึ้นเขามา ลัดนะสิริผ้ามาลัดมา แม่นทางหลวงหรือสิแม่นทางหลงโมโหกันสิริผ้าไปทั่วจิตทั่วแดนเลย ขึ้นป่าขึ้นภู ปีนภูยางคักเลยแต่ว่าถนนก็ดีอยู่ครับ คอนกรีตอย่างดีหมู่7ตำบลน้ำกุ่มอำเภอ นครไทยพิษณุโลก อ้าวนี่ด้วยครับปาดโถ ผู้ใดเคยมาในบาทนี่
ฝัง
ทะลุไปพุ่นละ ทางอำเภอศาสตการพุ่นนะครับด้านหลังที่ผ่านมา ผมสิไป หมู่บ้าน เหมืองแหล่อย่างนี้แหละ บรรยากาศทางลัดนะครับระหว่างอำเภอนครไทยไปอำเภอนาแห้ว ผ่านหมู่บ้านลืมล่ะ บุงค่านี่แหละ
บุงผำ
ฮะ
บุงผำ
ผ่านหมู่บ้านบุงพำมา ก็จะเป็นทางปูนเล่นเดียวเลยครับปูนเล่นเดียว ก็ถือว่าสุดยอดเด้ปูนเล่นเดียวนี่ ขี่สบายเลยเพราะว่ารถกับบ่หลายครับเป็นหมู่บ้านเดียวทั้งใน เป็นทางลัดเลยครับ สิริพามา อ้าวนี่เด้ถนนมันบ่เกยมันบ่อน <laughs> มันคนละมันบ่เกยกันนะ
ก็เห็นมาบ่ตรงกัน
ปูนเล่นเดียวยาวมาเลยครับตั้งแต่หมู่บ้านผมมา
ก็ตัวเล็กหน่อยเป็นหนึ่งครับ
เห็นบ่วิถีบ้านเพิ่นครับ เพิ่นก็สิว่าซุ่มนี่มานำนี่ธกสว่าขึ้นมาไกลเถอะ เราจนเลี้ยวหลังมาเบิ่งว่าซั่นมันมาแต่ไสวะเขาสิว่า บ้านหยังบัด
เดี๋ยวหาฝ่ายก่อน ฝ่าย
เมฟซี่ครับบ่เนี่ยไปหาขอข้าวกินบ่บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ว่าสิมาหาร้านกินข้าวแล้วว้าย
สอดเทบุ
สอดซีบุนี่มีแต่ปลาตะดง สำหรับคนบ่เคยมาแบบผมนะ ว่ามันสิมีตั้งแต่ทั้งสปป.ลาวครับบ้านเฮาก็ยังมีวิถีแบบนี้อยู่ครับ
บ้านนาลึก
บ้านหน้าลึงครับ อ่านถือปุ่นนี่สำนักงานพื้นที่การศึกษา เลยเข้าจังหวัดเลยแล้วครับผ่านจากนครไทยมา เวลคัมว่าสัตว์ว่า บ่ค่ำแล้วขี่รถมา โรงเรียนบ้านนาลึง หนึ่งในอันซีนเมืองไทยที่หลายๆคนอาจจะฮู้ และมีหลายๆคนที่ยังบ่ฮู้ครับ ภูฐานเมืองไทยครับ เป็นความสวยงามที่ สุดยอดนี่คือบ้าน แสงผ้า ขึ้นอำเภอนาแห้วครับจังหวัดเมืองเลย ผมลัดมาจากนครไทย มาจาก อำเภอชาติตะการอำเภอนครไทยลัดขึ้นภูเขาทะลุออกมาหมองนี้ครับ นี่คืออีกหนึ่งหม่องที่ผมบ่เคยมาครับเป็นอีหยังที่สวยงามแห้ง ผมเพิ่งมาครั้งแรก ผู้ใดเคยมาหม่องนี้นะครับเป็นหม่องที่สวยงามแห้ง มีวิวภูเขามีทุ่งนามีโรงเรียนและมีวัดเก่าแก่ครับ สวยงามแห้ง สวยงามเลยทีเดียวครับ ไผหูแน่ว่านี่คือ สัญลักษณ์อีหยังครับ ทางลงหมู่บ้านครับ บ้านแสงพา นั่นคือหมู่บ้านครับทั้งพุ่นเป็นทางลงวิวอันสวยงามทำกลางธรรมชาติภูเขา ทุ่งนา วิวสวยงามปานภาพแต้มภาพวาดเลยทีเดียวครับ นี่คือโรงเรียนบ้านแสงพาครับด้านล่าง และถัดออกไปครับก็จะเป็นวัดเก่าครับวัดโพชัย เป็นหมู่บ้านครับ เป็นอันสิ้นที่สวยงาม จนได้ขนานนามว่านี่คือภูฐานเมืองไทยครับ ผมอยู่ที่บ้านเหมืองแพร่เด้อครับมื้อนี้เป็นวันเน้นครับ เพิ่นบ่เปิดด่านเพิ่นเปิดด่านให้ข้ามเฉพาะวันพระ เป็นบ้านซื้อบ้านเดียวกันเด้อครับฟังพุ่นกับเหมืองแพร่ฟังนี่กับเหมืองแพร่ คนข้ามมานี่บ่ฮู้ว่าคนทั้งใดบ่ฮู้กัน กำลังจองมานี่ ก็สิเป็นคนเหมืองแพร่เอาเห็ดข้ามมาขาย บ่ฮู้ว่าคนไทยหรือคนลาวน่าจะเป็นคนไทยเบิ่งส่ง แล้วข้ามไปซื้อเห็ดมา แต่ค้าขายนิดหน่อยได้อยู่ครับแต่ว่าคันเปิดเสรีเด้อนะครับเพิ่นจะเปิดเฉพาะวันพระอาทิตย์หนึ่งมีหนึ่งครั้งเด้อครับเปิด ช่วงหน้าแล้งเพิ่นจะมีสะพานไม้ไผ่ข้ามแต่ว่าช่วงนี้ หน้าน้ำหลาก น้ำมันเอาสะพานหนีว่าไงซะ
ไข่ผู้ใดเฮ็ดไข่นี่
โอ้ เพิ่นอยู่ฟังพุ่นบ่นั่น
แมน
พี่น้องฟังพุ่น
อายาย
ข้ามเอาเห็ดไข่มาขายถุงเท่าใด
แมนถุงละ100
โอ้ได้หลายตัวล่ะ
อันนั้นกี
ได้หลายได้หลาย
อ๋อ
เออเอาเอิ้นหลัง
อะไรใหญ่
เอาขอบใจ
เอิ้นใส่ผ้าหาให้เลย
ซื้อขายกันจังซี่เลยบ่
แมน
อันนี้ยังซั่นน่ะ
พี่น้องเอามาส่ง
แลกกัน พี่น้องแลกกัน
อยู่โฮมบ้านนึงค่ะ มื้อนี้บ่มีเฮาสั่งลง
ปาดมันคือ ดอกตูมดอกงามดอกมกดีแท้ถุงเท่าใดนี่
หุ่งละ200
ตัวนี้200
โดย
ปาดเป็นตะแกงเด้อครับงามงามเห็ดไข่
เอาเด้จะมาแต่ไสจะว่าง
เฮามาไกลพูนและทางลาวใต้เพิ่น
ๆเอาเด้
แต่อุบลบ่มีหม้อแกงขี่รถมาไกลแม่ อู้ยเสียดายอยู่ ถ้าเป็นวันธรรมดาสิบ่แม่นวันพระเป็นวันเน้นวันแม่ออกวันทั่วไปเพิ่นจะบ่ให้ข้ามเด้อครับแต่ว่าก็ส่งเห็ดส่งหยังกันได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าคันเป็น
บ่เข้าไปลึก
เข้าไปเลยก็ได้บ่
ข้อมาแต่แค่นี้
ได้แค่นี้ โอ้เพิ่นขอมาได้แค่นี้ได้มาแค่ส่งเห็ดนี่ หั่นนะ
บ่ไปลึก
เข้าไปลึกบ่ได้คือวันพระถ้าวันพระเพิ่นฮอดเซเว่นพุ่น
เพิ่นเปิด
เพิ่นเปิดเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมาฮอดแค่นี้
ทางดีบ่ทางพุ่น
บ่
ขึ้นเมืองหยัง
มันกันเท้า
เมืองแก่นท้าว
โดย
แขวง
สยบุรี
แขวงสยบุรี
โดย
เมืองแก่นท้าวแขวงสยบุรี ทางบ่ดีบ่ระยะลาดยางบ่
กำลัง
กำลังลาดยาง
โดยกำลังอีลาด
โอ้ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเด้อครับถึงจะมีสะพานแต่ช่วงนี้ก็อาศัยแพนี่ครับจองไป ด่านผ่อนปลนบ้านเหมืองแพร่เด้อครับทั้งพี่กับเหมืองแพร่ทั้งบุญกับเหมืองแพร่เปิดทุกวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำไผสิมากับเบิ่งเวลาดีๆเด้อครับ8 โมงฮอดพุ่นละ6 โมงแลงครับข้ามไปข้ามมาซื้อของเพิ่นก็มาเที่ยวเซเว่นผู้สาวลาวก็หลายแต่ว่ากันเป็นช่วงหน้าแล้ง ที่น้ำบ่หลายครับเพิ่นจะมีสะพานไม้ไผ่ข้ามไปเลย นี่คือหมู่บ้านเดียวกันแต่เป็น2ประเทศครับโดยมี สายน้ำกั้นไว้ครับระหว่างไทยกับลาว เมื่อก่อนก็คงจะเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับ พ่อแยกกันแล้วก็คือจัง คนละหมู่บ้านบัดนี้เพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งนะครับ จะสามารถมาหยิบข้อซองได้ในวันธรรมดา แต่ว่าครับเป็นวันพระก็สามารถข้ามไปได้ครับสวัสดีครับ มาจากไสน้อง
มาจากปากมันค่ะ
ไสเกาะ
ปากหมันค่ะ
ปากมันค่ะ
ปากมัน
ข้างล่างค่ะ
ขึ้นอำเภอหยัง
เป็นอำเภอด่านซ้ายค่ะ
ด้านซ้ายค่ะ
อำเภอด่านซ้ายพิตะโขน เพิ่นมา เบิ่งฟังเล่าบ่ ข้ามไปได้ จองเสือกไป <laughs> ไป มืออื่นวันพระ8 ค่ำกับ15 ค่ำ มื้อนี้เป็นวันไม่ออกกับวันเน้นข้ามบ่ได้ถ้าวันพระ ข้ามได้เลย15 ค่ำกับ8 ค่ำ เป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าอยู่2ประเทศ อันนั้นกับเมืองแพร่คือกันทั้งพี่กับเมืองแพร่คือกัน เมื่อสมัย น่าจะยุค ล้านช้างนะจะเป็นชื่อเดียวกันหมู่บ้านเดียวกันนะ พอเพิ่นแยกมันก็เลยเป็นแบบนี้
จ้ะ
ถ้าจะโทรสั่งก็ได้นั่นโทรไปเบอร์นั่นสั่งเบียร์ สามารถโทรสั่งเบียร์เหล้าได้ครับนั่น บ่โทรสั่งก็เอิ้นไปก็ได้ เอาอยู่บ่สิเอิ้นให้ เพิ่นมาส่งอยู่ อีหลี ซื้อเบียร์เนี่ย ซื้อเบียร์เนี่ย โทร อันนี้เพิ่นมีเลขโทรไทยอยู่ เบียร์ขายจังไหนเบียร์ เบียร์เหล้าเบียร์เหล้า10 ป๋อง 100 8 ป๋อง 8 ป๋อง เอามาส่งเนี่ย เจ้าเพิ่นว่าเพิ่นจะมาส่งอยู่เด้ ถ้าบ่มีโทรศัพท์เฮาก็ฮ้องเอิ้นเด้อครับ ซื้อเบียร์เด้อว่าซั่น เอาจักแพ็กก็บอกเล่าครับ เล่าก็สิจองเสือกไทยแลนด์แท้มานี่ โอ้ บ่ต้องโทษยากครับฮ้องซื้อข้ามประเทศโลด มาแล้วมาแล้วเบียร์เย็นๆมาแล้ว4 ป๋อง 100แม่นบ่
แม่นแปดป้องก็200
8 ป๋อง 200อ่ะ8 ป๋องอ่ะ8 ป๋อง แน่แน่ลืมกลับไปเอาขนมอีกแน่โอ้ยมามามาหยอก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  <laughs> ฮ้องเอิ้นได้เด้อครับ มื้อนี้วันหยังเหรอ
มันวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันจันทร์เลขลาวออกหยัง เท่าไหร่ก็
200
200เฮาซื้อได้สูงสุดจักป๋องอย่าเว้าแฮง
เป็นลังอะไร
เป็นลังอะไร คักอีหลี
เอามาส่งเป็นลัง
เดี๋ยวเราหาเงินให้8 ป๋อง 200 จะซื้อหยัง
นั่นแล้ว โปย
ซื้อปุ๋ย200ค่าเจ้าจองเสือกลบไปลบมา20 บาท ขอบคุณหลายๆแล้วว่ะ แต่ว่าเฮาข้ามไปซื้อบ่ได้เด้อครับแต่ว่าเอิ้นเอาได้ ก๋วยเตี๋ยวมีบ่ก๋วยเตี๋ยว เฝอ ข้าวเปียก พรุ่งนี้ เดี๋ยว1 2 3 4 6 8
หนูมีคนขับรถมาคนนึงค่ะ
คนขับรถเป็น7
แมนเอาไอ้ายดิ
ว่า
รวมไอ้ายนะ
จะซื้อหยัง
ชื่อนี้ค่ะ
ซื้อนี่
ค่ะ
ระหว่างอ้ายกับเบียร์เหลืองๆนี่จะสิเลือกอิหยัง
โอ้เลือกไอ้ายดีกว่าค่ะ
น้องๆมาเที่ยวอ่ะ อ้ายให้
ขอบคุณค่ะ
จ้าให้กำลังใจโอ้ย เอาหยังอีกวะสิเอิ้นให้
ใจดีค่ะ
ฮะ
นี่นะ
เอิ้นมึงดูมีหมูกระทะวะเอิ้นดู
ให้หนูเอิญแหติ
สิ้นดาดมีบ่สิ้นดาด สิ้นดาดบ่มีบ่ มีหยังพิเศษมีหยัง ของปลาบ่มีบ่ของปลา บ่มี มีแต่เหล้ากับเบียร์กับบุหรี่ บ่มีลาบ สิ้นดาดบ่มี จ้า จ้า น้องๆมาเที่ยวคือกันครับพอกัน วันพระเด้อ มื้อนี้วันประชาชนบ่ให้ข้าม ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง เดี๋ยวเจ้าอยู่แถวนี้แม่นบ่
หนูจริงๆบ้านหนูอยู่เพชรบูรณ์ค่ะพอดีหนูมาทำงานอยู่จังหวัดเลย
โอ้ โอ้เพิ่งมาครั้งแรกคือกัน
ใช่ค่ะหนูขึ้นครั้งแรกค่ะ
โอ้คือกันสันคือกันครั้งแรกคือกันที่มาที่นี่
ค่ะ
แต่ว่าลาวน่ะไปบ่อยอยู่
อ๋อ
ไปทำไมคะ
ไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิป
อยากรู้กับเขาอีก
ไปถ่ายคลิปนี่บ่ได้ไปหาผู้สาวดอกถ่ายคลิป
หนูก็ไปบ่อยค่ะ
ฮะ
หนูก็ไปบ่อย
จะไปแถวไหน
แถวเนี้ย เนี่ย บ้านอาวหนูอยู่เนี่ยบ้านย่า
โอ้เจ้าขามแถวนี่
ใช่บ้านย่าหนูอยู่
คือบ่พาหมู่ขามไปซะ
ไปโดด
ไปว่าใด
โทรหาย่าไม่ติด
คือว่าไปได้แต่วันพระเด้
โอ้หลังจากขามห้วยขามห้องมาฟังไทยมันก็จะมีแนวขายประมาณนี้เด้อครับก็จะมี โอ้งามเด้อนี่อันเท่าใดเนี่ย
ใบละ80ค่ะ
80 บาท
150 บาทจ้า
คู่หนึ่งบ่ทันได้ต่อแล้วลดได้เหลือ150 บาท
อ้าวแม่ค้าใจดีสวยไม่พอใจดีด้วยค่ะ
แม่นความเล่าล่ะไป สมความเล่าเว้าของอันเท่าใดของ
ของ150 บาทค่ะ
150บาทอันนี้หยังนี่หวดนี่หยังนี่มันสิมีเข่าใส่กระดอกกระเดียเด้อ
อ้าวก็ขวาใหญ่เนาะขวาใหญ่ก็ใช้หวดใบใหญ่ให้นะคะ
ป๊าด หวด หม้อ
แม่นค่ะ
ฟังนี่สามารถมาเยี่ยมมาชมได้ทุกมื้อได้อครับแต่ขันอยากข้ามไปฟังลาว8 คำกับ15 คำ อาทิตย์หนึ่งน่าจะมีมื้อเดียวเนาะ
ใช่ค่ะอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง ซื้อหยังซอยเล่าบาทงามๆ
เดี๋ยวมันถามมันนี้มึงจะเอาบ่
ขนมจีนค่ะถุงละ20 3ถุง50ถั่วก็ได้นะคะพวงละร้อย
เอา เอาอยู่บ่
ของในเท่าไรของงามๆเนี่ย
อันนี้ร้อยเดียวจ้า
ปลดลงมา
จัดให้ทันทีค่ะได้สิทธิ์นั้นทันที
ของงามงามเด้อครับ ก้นมันจะเป็นหวายของน่าจะมาจากฟังพุ่นเด้อครับ ข้ามมาจากฟังลาว
ไปตบบ่
โอ้นี่ก็งามนี่
คิดว่า
ของทรงงามๆครับหรูหราหมาบ่เห่าครับหมาบ่มีมันเห่าแล้วก็ไล่หนี
ว้ายอย่าได้มาโมเฉียว
แล้วก็จะมีกระด้ง กระ
อันนี้ใครไง
ถุงละ20 บาท3 ถุง50
โอ้ตรงมายิง
อันนั้นยังอันห่างอะไรยังอ่ะไส้
อ๋ออันนั้นกวักกับใสค่ะ
ไปเบิ่งกันเด้อ
อาชมก่อนได้ค่ะ อร่อยเลยบ่เดี๋ยวฝากสีให้มีลายสีบ่
อันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังกับใหญ่นี่
อันไหนคะกวักนี่นั่น
เนี่ย
มันเกี่ยวเดือนบ่
อยู่ได้ทั้งปี2ปี 3ปี4 ปี5ปี
เอาไว้ใส่หยัง
กวักนะเมื่อก่อนปั่นฝ้ายเดี๋ยวนี้เป็นของมงคลเวลาขึ้นบ้านใหม่ยกบ้านใหม่ใส่เสาเอกเสาขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลให้บ้านค่ะ
โอ้ เสียงว่าหวานนี่เนาะมันเนี่ย อันเท่าใดล่ะนี่
อันละ80 บาทแดงเดี๋ยวนะได้เงินทอนซ้ำ
80 บาทถ้าเป็นเงินลาวก็ประมาณ
บอได้เว้าห้าเงินแล้ว
80,000เลยครับ80,000ถ้า70 บาท70 บาทนี่
เด้อตาปีนี้นะ
50,000 75 บาท 50,000ถ้า80 บาทก็60,000 60,000ไปบ่ฮอดร้อย
ตายแล้วมึงก่อน ฝุ่นสี
นั่นดิของอันหนึ่งเด้องามๆบัตรเด้อเอา เอา มันงามดิ
งามเบิดสุดโดย
ของงามงามเด้อบ่มันงามแต่ของงามน้อยแต่ผู้ขายพี่
แน่นอนสิคะ
เบิ่งดังแล้วหุ่นโด่ง
แน่นอนค่ะ original ค่ะ
บ่มันผ่านมือหมอ
บ่ สวยธรรมศาสตร์ค่ะ
มาอันหนึ่ง
เอาด้วยใดก็ได้เนาะ
เนื้อใดก็ได้ที่งามคือเจ้านั่น ลาหวดบ่ละ
ไป
หวดบ่ หวดบ่ เอา หวดอันเท่าไหร่หวดอ่ะนะ
ใบยังไงนะ30 บาทอย่างว่า
ไปปลดมาเบิดเลย
เอาไล่มีไล่เจ้าอย่า
ไอ้ซื้อให้
เจ้าอย่ารอเล่น
นั่นเอา4 อันน่ะ
มันมีไล่แท้ๆดิ
มา
เอาจักใบ
พ่อแม่หวด
3 4 5 5 ใบหอบ่ อยากขายไล่ของแนวเรา
ให้หวดอีกแล้ววะ
เอามาอีกใบหนึ่งเย้มันเป็น6
สมแล้วที่เลือกไอมากก็เลือกเบียร์มา
เห็นน้องนั่งหลังพอได้งมหัวเมื่อ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
จ้า ได้ไอ้เส้นไว้ดอกว่ายากแม่ค้างามย่องข้าวเดียวเส้นเลยรวดนี่
โอเคจ้ะเส้นรถ
โอเคจ้าว่าจะถ่ายรูปว่าสัน บ่ทานเด็กแก่อยู่ บัตรเธอไหนนะบัตร ไปถ่ายนะ
ถ่ายหมดไหม หมดไหมคะขยับมาหนู
บรรยากาศน้องๆเพิ่นมาเที่ยวเด้อครับ มาก็อย่าลืมปักหมุดอันนี้แกะถุงใหม่ๆด้วยนี่ น้องเขาต้องเอาหน้าใส่ตรงนี้น้อง
กดไลค์
เนี่ย เอาหน้าจะใส่น้ำนี่นี่ นี่อย่าลืมกดไลค์น้ำเด้อนี่ปักหมุดให้แล้วนี่มาเที่ยว จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครก็ได้ add ไลน์ส่งรูปให้หน่อย
พูดแล้ว
ติดตามแล้วเด้อ
จ้า เป็นเท่าไหร่ไหมค่ะทั้งหมดเลย
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยยังโอ้ย
180บวก
จ้า
100บวกข้าวปุ้น100 380 3,800ค่ะ
380เป็นเงินกีบเท่าไหร่
อุ้ยอย่ามาไล่เงินกีบค่อยกระเดือปึก
แม่ค้าซื้อหยัง
ชื่อก้อยค่ะ
ร้านแม่ค้าซื้อก้อยตรงข้ามกับแดนสยามคอฟฟี่เด้อครับ
ค่ะ
บ่เห็นก็ได้เห็นขันมาหมองนี้เราอยู่หมองนี้ล่ะเราบ่ได้ไปใส่
แม่นค่ะ
200งามงามแม่ค้าก็ได้ ติดหนี้แล้วไว้จัก200จังได๋บ่นี่ อ้าว โอ้นี่เดี๋ยวเงินกีบก็มี300
น้องเขากดติดตามแล้วบอกค่อยไม่ค่อยได้กดติดตามเจ้าหนำเนี่ย
400เลาะตลาดตลี วิถีไทยลาวเด้อใหญ่ เด้อน้องโอ้เราต้องเป็นน้อง หาก่อน มองมีแอร์ก็มีเด้อครับนั่งถ่าก็ได้ข้ามไปข้ามมาของฝากไอติมไอศครีมกาแฟครับ
กดติดตามแล้วนะคะ
แดนสยามคอฟฟี่ขอบคุณหลาย
กดติดตามกดติดตามแล้วนะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้เห็นหลายเด้อครับเห็นค่อนข้างจะหลายนี่คือปอกเวลาเฮามีผ้ามีหยังของมีคม
อ๋อ
ปอกผ้าได้ครับเอามีดเอาผ้าซุกเขาในนี่
มีดบอกมีด
คนชนเผ่าส่วนมากเพิ่นจะใส่อันนี้แหละครับนี่เป็นหวายเนาะแม่เนาะเป็นหวายครับ
เด็ดเอวไปเท่จัง
นิบแอลเท่คักว่าซั่นนี่คนขายวัยรุ่นนี่ อันเท่าไหร่คุณยาย
80
สื่อซอยคุณยายอันหนึ่งมาปลดมาคุณยายปลดมา
หวายร้อยปีก็ไม่ขาด
เป็นร้อยปีก็บ่ขาด
อ๋อเป็นหวาย
ไม่ผุไม่พังแต่ว่าเสียเป็นบ่เขาหลัก
ไม่ มันมี เขารักนะ
เอาหนึ่ง สื่อซอยแม่เรา เอาเงินไทยหรือจะเอาเงินกีบ
เอาเงินร้อย
แม่เราว่าจักเงินกีบ
เอ้ย เงินกี่เป็นกี่ตังอะ ล้าน
2,000ใช่ไหม2,000ก็3 บาท โอ้ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหม80 50 พัน ประมาณ50 60 พันไหม60 พัน
ร้อย
ใส่ลังรถไปเลยบัตร
ล้านล้านหนึ่งก็เป็นเงินไทย2,000นะ
700,000เงินไทย1,000ล้านหนึ่งก็ประมาณ 1,500ให้กำลังใจคุณแม่เด้อ
เออค่ะขอบคุณมาก
เราก็หามาขายพอได้หาได้ 10
ไม่ได้พวกเราอ่ะขาเส้นขาเซ
นายกองมีนี่เด้อครับร้านเพิ่นตรงข้ามครับร้านกาแฟพอดี
เออ เออ
บ่แข็งแรงปานใดบ่
โอ้ยาย80แล้ว
80แล้ว
มันเป็นเดี๋ยวนี้เป็นหลอดเลือดอุดตันสมอง
เอาเติมให้กำลังใจ
อุ้ยขอบคุณมาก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 เลย เออ
ให้กำลังใจเด้อ
เอาแล้วก็ซื้อหมวกใช่ไหมเหรอ
หมวก มันเป็นยังไงหมวก
มันสวย
สวยโพดบ่
สวยพอ
บ่สื่อใส่ไม้บ่แล้ววะ ผมไปถึงจังหวัดน่านนะคุณยายเนี่ย
เออ
คนแก่เขาบอกว่าถอดทิ้งเถอะเขาบอก
เออใช่
ซื้อใหม่เขาบอก
เออ
ถ้าจังไหนมาก็อย่าลืมมาปรึกษากันด้วยครับอันใดข้ามได้แน่อันใดข้ามบ่ได้แน่ ปรึกษากองร้อยอสจุดบริการประชาชนก่อนด้วยครับก่อนจะข้ามไปฟังพุ่นบางจะซื้อหิวข้ามมาบักได้หลายเพิ่นไว้เอาข้ามนะครับมันผิดกฎหมายไทยคุณยาย ลูกเอาบังนัดให้
โอ้
บังนัดนี่ผมข้ามมาจาก อัน นครไทยข้ามมาจากเหนือข้ามมาเมืองเลยมาพ่อผู้ป้าบักนัดผมลักเข้ามา
โอ้ย
บ่ลักเอา
ล่ะ
บ่อันนี้ลักมา อย่าบอกไผเด้อ
ขออย่าบาปอย่าบาปอย่าบาป
อย่าบาป
ขอบคุณมาก
ไปแลกหมวกเพิ่นนะเป็นหมวกเก่าๆแล้ว
เป็นสวนมักนัดที่เขาเจ้า สวนมักนัดเก่าที่เขาเจ้าบ่เอาแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
อันนะปล่อยไว้มันก็แห้งหรือว่ากระสันหนูกิน
ใช่
เอาให้คุณยายเด้อถ้าเจ้าของมักนัดเห็นก็อย่าเอาโทษผมเด้อผมเอามาให้ยายนี่ได้บุญน้ำกันกันแล้วกัน
แค่เบิ่งคลิปอยู่
เพิ่นเป็น FC
อันไอ้ห่มเก่าไอ้หมวกเก่าๆนะเพิ่นก็อีมักเอาห่มไปแลกเนาะ
เออ
ที่ขี่รถไปแล้วก็
โอ้แม่นอีหลี
เห็นเพิ่นอ้อยเอาหมวกนั่นมาแลกเอาห่มมาแลกเด้อคันห่มมาแลกนะ
มานาแหวอย่าลืมแวะกิน
เบิ่งอยู่
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก่อนด้วยครับนี่
เอา
นี่ลูกสาวยาย
ลูกสาวยายอีก โอ
คนนี้ที่ยังแม่
้
เบิ่งคลิปอยู่
ฮะ
คนนี้ที่อาหารให้แม่กินนะ
เป็น
เฮ็ดอาหารให้แม่กิน
แม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว
80เลย
กะเพราหมู
บ้านเดียวกัน แต่คนละประเทศครับ ข้ามบ้านกับข้ามมันสิละ ช่วงนี้กับสะพานบ่มีเพราะว่าน้ำมันเอาไปแล้วล่อช่วงแล้งครับ ได้เฮ็ดได้กิโปมมาขายนี่นะครับชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่ ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วมาส่งเห็ดส่งกิโปม
อันนี้ให้ฮั่น มา
ขายถุงเท่าใด
โอ้
เบิดละบ่มีคนเอาเบิดละบ่
เบิดเอาเบิดแล้วจ้า
เอาเบิดแล้วโอ้โทรสั่งกันเรียบร้อย
โทรสั่ง
ปู๊ยมันคืองามแท้
งามคือคนซื้อนะ
งามคือคนซื้อ หาไปคือกันบ่คนซื้อก็ได้
โอ้ย เอา
เอาแถมไม่ข้านซะบ่
แถมเนาะ
แถมไม่ข้านนำ
แม่น มา ไปเอาเงินมาให้ก่อน
กิโปมอีก
มาได้เด้อข้าว
โลนึงน้ำตาลข้าว
เอาสั่งกันเอาเงินมาน้ำตาลมานำมา
ไปเอาเงินก่อนบ่ได้เงินมา
ป๊าดมันคืองามแท้ถุงเท่าใดนี่
อันนี้ถุง200อันนี้ถุงละ100
ซื้อในถุงหนึ่งคือไปสักส่งหมดแล้ว
ฮะ
มีคนเอาเบิดแล้วบ่
โอ้ก็แบ่งเอาได้อยู่
มาถุงหนึ่ง
เอาแบ่งก็แบ่ง
สิซื้อให้ยายอยู่หั่นน่ะ
เออ
เอาถุงหนึ่งเอามันบานน่ะ
เออโอ้
เอาถุงงามๆคือเจ้าน่ะ
โอ้ เว้าเล็ดบ่งามอ่ะ
เจ้าหันว่าเจ้างามเนาะ
บ่เขาก็เว้าตัวไปนะ ตัวเจ้า
เอา100เอามันบานน่ะนะใหญ่
จ้ะ
ซื้อเห็ดนำเราเอา
เอา แบ่งไป
ให้มันเบาลงหน่อยนึง
ให้มันเบาบ่ต้องได้ฮับหนัก
<laughs> เบาง่ายๆคือบ้านเดียวกันบ้านเหมืองแพร่คือกัน
บ้านเดียวกัน
ก็ซ้ำพี่น้องกันละไป
บ้านเดียวกัน
ก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องกันน่ะขอกันกินข้ามไปข้ามมาน่ะซ้ำพี่ซ้ำน้องเพิ่นหัน
แม่น บ่แม่นอยู่
ทำส่งให้มันเป็นประเทศซื่อๆนะ
แม่น
ตามกฎหมายตามเขตซื่อๆจริงๆกับบ้านเดียวกันพี่น้องกันนั่นแหละ
น้ำเนี่ยมัน
เอา80 ปีแล้วบ่มีแนวให้เอาไป
เอ้า
ปิ้งตำแจ่วให้
โอ้ยทำไมได้ เอ้ยทำไมมีแต่คนรักเอ้ย
ให้ยายเด้อ
ขอบคุณมาก
ให้ลูกสาวแกงให้สดเด้อ
แจ่ว
ฮะ
ปิ้งและแจ่ว
ปิ้งละแจ่ว
แจ่วแล้วบ่อน้ำใส่แป๊บนึง
ย
หอมจัง
เออ
ปกผักเทียมไทย
เออให้ยายเด้ออยู่ดีมีแฮง ไปเด้อยายเด้อ
ยายไม่เห็นบ่ได้
ฮะ
มีแต่ลูกให้กิน
เออให้ลูกเฮ็ดให้กิน
เดินก็ได้ใจล้มอย่างเดียว
เงินย่างก็ลำบากแล้ว80กว่าเนาะ
พวกกระต่ายป่า
อืม
ตายป้าเขาทำว่าตายได้ยายก็บ่ทุกข์
เออ ไปได้ยายเด้อบรรยากาศเส้นทางธรรมจากอำเภอด่านซ้ายนะครับ มาเที่ยวบ้านเหมืองแพร่ ด่านผ่อนปลนไทยลาวหมู่บ้านเดียวกัน แต่ว่า2ประเทศ เส้นทางมาก็จะได้รับชมวิวทิวทัศน์ถนน ลาดยางบ่มีหลุมด้วยครับ สวยงาม แต่ว่าทางขึ้นก็อาจจะมีเนินมีคอย เพราะว่ามัน ขึ้นไปตามภูเขานะครับ สันเขา ถนนดีครับรถเก๋งมาได้นะครับ รถเก๋งก็สามารถมาได้ นอกเหนือจากสิได้ชม ด่านผ่อนปลนไทยลาวสองฝั่งแล้วนะครับก็ยังสิได้ชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง อันสวยงามนำสุด หูสุดตา อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ น่ามาเที่ยวชมด้วยครับ สำหรับผู้ใดมักประมาณนี้ครับ เหมือนกับไปเที่ยวฝั่งลาว ถนนทั้งหมดละครับทั้งดักจึงหมดละครับ บรรยากาศทะเลภูเขา แล้วก็มีการเกษตรนำครับฝั่งไทยปลูกข้าวโพดด่านศุลกากรท่าลี่ครับ ตรงไปเป็นเชียงคาน